สวัสดีครับสวนเกษตรป่าเต็งรัง สิรภพฟาร์ม มื้อนี้สิมาลองเครื่องครับ อ่า ลองใส่เครื่องลองสตาร์ทเครื่องว่ามันสิติดบ่ซื้อมาแต่กรุงเทพ สั่งจาก Shopee มา แกะกล่องเบิ่งซื่อๆแต่ก่อนตอนตอนอยู่กรุงเทพแกะกล่องเบิ่งซื่อ บัดนี้สิมาลองว่ามันสิสตาร์ทติดบ่ซื้อน้ำมันก็ซื้อมาแล้ว นี่น้ำมันเก้าห้า อันนี้น้ำมันเครื่อง เลื่อยโซ่ เลื่อยโซ่ New West นะครับ
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel
โอเคทีนี้ก็
dynamite, ready to explode right up in the sky.
ลองสตาร์ทเลย
Wow. Any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
โอเค
โอเค
ร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วครับ ไปลองตัดไม้กันเลย
เย่ มือใหม่ครับมือใหม่มือใหม่ แห้งใช่ปะ แห้งโผดวะ แห้งโผดวะพี่ลูก นี่ครับพี่น้อง นี่บัดนี้ ไม้ท่อนหนึ่ง ไม้ต้นหนึ่งมันซะ ต้นที่มันล้มไปแล้วนี่ นี่พี่ เป็นแหวนเป็นแหวนเลย อืมต้นนี้ละ เอ้ยแรงแห้งนิวเวส มันปรับให้สร้างมันปรับ จูนนี่ไหม ลงลงมาจูนเบิ่งอีก นี่ อย่าเฮ็ดฟืนใหม่ช่วงนี้ ไปแต่ฟืนต้นยังมันบ่ฮู้แต่มันมีลูกมันอยู่นี่ขึ้นมาอยู่นี่แต่แต่ว่าตอมันก็ยังอันนี้ อืม นี่ ถอนเล็กถอนหน่อย ยัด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 ตัวแรงมั่ง โอเคเอามาลองแล้วทีนี้ก็ที่เก็บส่วนตัว เลยแต่อยากจะเก็บแบบนี้เพราะว่า ไฟมันออกหมดแล้ว อืม นี่ ปุ่นงานนึงถึงปุ่น ปุ่นงานนึงถึง โอ้ จะเป็นลม แดดลมลมตกพอดีครับวันนี้ อันนี้ต้นยังแบบนี้ ต้นต้นมองป่านี่ นี่พี่น้องแบบมาเบิ่ง อืม ตัวนี้ก็ตรงนี้ดิ นี่ตรงแห้งนี่ นี่ตรงแห้งนี่ ปุ่น สีเลียดเลยพุ่นอ่ะ ต้นยังต้นไม้แดง ต้นไม้แดงนี่ตัวนี้ของแท้เลยนี่ ต้นไม้แดง อันนี้ล่ะ นี่ใบต้นมองปลาเดี๋ยวไปนี่ แม่นบ่นี่ ต้นมองปลาเดี๋ยวไป เห็นใบมันแต่ วงบวงปลามันจะคือ <laughs> โอ้ต้นไม้ขนาดเลยหลายแห่งต้นไม้ อืม โอเคครับพี่น้อง วันนี้ก็ไว้ซ้ำนี่แล้วครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาไอ้ ตัดหญ้าบัดนี้ วันนี้เอาไว้ซ้ำนี่แล้วก่อน ไอ้เลื่อยเครื่อง โอเคครับสวัสดีครับ